มีอะไรบ้าง 5. ระดับของภาษาค่ะ 6 ข้อควรระวังนะคะ ความหมายนะคะของภาษาคือคำว่าภาษาเนี่ยมาจากคำว่า ภาแปลว่าพูดบอกกล่าวนะคะ มีนักวิชาการหลายท่านที่ให้ความหมายแตกต่างกัน ซึ่งอาจสรุปได้ว่าภาษาคือถ้อยคำที่มนุษย์ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อสารนะคะ ความหมายกันทุกภาษานะคะจะมีภาษาพูดก่อนภาษาเขียนนะคะ นักภาษาศาสตร์พบว่ามนุษย์จะมีภาษาพูดประมาณ 3,000 ภาษาค่ะ ในขณะที่ภาษาเขียนมีแค่ 400 ภาษาเท่านั้นโอเค มาดู topic ที่ 2 นะคะ ก็คือความสำคัญของภาษาเพื่อสื่อสารนะคะ คือ 1. ภาษาเป็นเครื่องมือในการถือทอดวัฒนธรรม และปลูกฝังคุณธรรมนะคะ 2. ภาษาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารให้คนในสังคมเดียวกันเข้าใจกันนะคะ 3. ภาษาเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ เพื่อจะได้เข้าใจและเรียนรู้กันนะคะ 4. ภาษาเป็นเครื่องมือในการปกครอง และ 5. ภาษาเป็นเครื่องมือในการศึกษาเล่าเรียนค่ะ 3. องค์ประกอบของการสื่อสารมีอะไรบ้าง คือ 1. ผู้ส่งสารนะคะ ผู้ส่งสารจะทำหน้าที่ส่งเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องการถ่ายทอดไปยังผู้รับสารค่ะ 2 นะคะ คือสาร สารคือสาระหรือเรื่องราวต่างๆที่ต้องการสื่อค่ะ และ 4 สื่อคือช่องทางที่นำสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร และผู้รับสารนะคะ คือบุคคลที่เป้าหมายทำหน้าที่รับสารค่ะ ขออภัยในการพูดผิดค่ะ เพราะว่าครั้งแรกไม่เคยอย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะ topic ที่ 3 คือองค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ คือกาลเทศะหรือสภาพแวดล้อมทางสังคมมีอะไรบ้าง คือผู้ส่งสารไปยังสารแล้วก็สื่อหรือช่องทางต่างๆที่จะสนทนาหรือสื่อสารกันนะคะ แล้วก็ไปยังผู้รับสาร แล้วก็วนมาปฏิกิริยาในการตอบรับว่าผู้ส่งสารได้อะไรยังไงบ้าง จากกาลเทศะและสภาพแวดล้อมทางสังคมก็เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ที่เราอยู่เลยค่ะ 4. ประเภทของภาษาเพื่อการสื่อสาร 1. วจนะ วจนะเป็นตัวอักษร เป็นสัญลักษณ์หรือภาษาพูดที่ออกเสียงด้วยถ้อยคำหรือเป็นประโยคที่มีความหมายทำให้เราเข้าใจได้นะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z อะไรเงี้ยค่ะ 2. อวัจนะคืออะไร คือที่ภาษาที่ใช้ท่าทางหรือภาษาที่ไม่ออกเสียงเป็นถ้อยคำแต่มีความหมายแฝงสามารถสื่อสารได้เช่นน้ำเสียง การเน้นเสียง จังหวะของการพูด การหยุดพูด กิริยาท่าทางการเคลื่อนไหวอะไรที่ไม่ใช่แบบภาษาเขียนนะคะ ก็จะเป็นอวัจนภาษา อวัจนภาษาอาจสรุปรวมถึงความหมายของภาษาต่างๆ ดังนี้คือ ภาษาสัญลักษณ์หรือภาษาสัญชาตญาณ ภาษาการกระทำ ภาษาวัตถุ ภาษากาลเทศะ ภาษาน้ำเสียง ภาษาสัมผัสค่ะ 5 ระดับภาษามีทั้งหมด 3 ระดับนะคะ คือมาดูระดับแรก ระดับแรกคือระดับทางการเป็นลักษณะที่มีความแผนและมีมาตรฐานในการใช้ดังนี้คือคำที่ใช้ในราชการนะคะ เช่น เนื่องด้วย เนื่องจากตามที่เสนอนะคะ ต่อมาคำที่ใช้ในวงการศึกษา เช่น แนวคิดบูรณาการ สาระสำคัญ ภาษาราชาศัพท์นะคะ ก็คือ เช่น บรรทม ประสูติ ประชวร ประมาณนี้ค่ะ คำสุภาพ เช่น รับประทาน ทราบศีรษะ ข้าพเจ้า บิดามารดานะคะ อันนี้จะเป็นระดับแรกนะคะ คือระดับทางการจะใช้ในการเขียนตำราแบบเรียน หนังสือราชการต่างๆที่มันเป็นทางการนะคะ มาดูระดับที่2กันดีกว่านะคะ ระดับที่2คือระดับกึ่งทางการนะคะ จะเป็นภาษาที่ใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะ ไม่เป็นแบบพิธีรีตองนะคะ มีอะไรบ้าง เป็นภาษาโฆษณา เช่น ชีวิตดีไซน์ได้ อาณาจักรใหญ่ ใจกลางเมือง ประมาณนี้ค่ะ คำที่ใช้ในภาษาสื่อมวลชน เช่น นักหวด ลูกขนไก่ เทกระจาด ประมาณนี้ค่ะ คำเฉพาะบุคคลหรือคำเฉพาะกลุ่มก็คือ เช่น วงการกีฬาวงกลุ่มวัยรุ่นทหารแพทย์ช่างก็จะมีคำที่แบบแล้วเฉพาะแล้วแต่วงนั้นๆนะคะ การใช้ภาษาระดับภาษาแบบกึ่งทางการนะคะ จะใช้ในการสนทนากับบุคคลที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน การแนะนำบุคคล หรือการสัมภาษณ์อย่างไม่เป็นทางการ มันเป็นแบบการอธิบายแบบไม่ต้องทางการมากก็คือกึ่งๆนะคะ ระดับที่3นะคะ ก็คือไม่เป็นทางการเลยนะคะ จะไม่คำนึงถึงความถูกต้องเหมาะสมนะคะ แต่ว่าจะเน้นเข้าใจกันมากกว่านะคะ มีอะไรบ้าง มีคำตลาดหรือภาษาปาก เช่น ผัวเมีย รถมอไซค์ กินข้าว ต่อมาคำภาษาถิ่น เช่น ม่วนซื่น แซ่บอีหลี หัน หรือว่าหมุนนะคะ กระแป๋ง มันจะเป็นคำภาษาถิ่นของแต่ละภาค ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้นะคะ คำแสลงนะคะ เช่น เลิศ กิ๊ก ฟิน ลันลา มโน เงิบ หรือคำที่แบบขึ้นมาใหม่นะคะ เขาเรียกว่าคำแสลง คำหยาบหรือคำต่ำนะคะ เช่นคำด่า คำหยาบคายต่างๆค่ะ คำโบราณที่ปัจจุบันเลิกใช้แล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าเผือก เขือ ศีรษะ แหวน การใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะ จะใช้ในการพูดจาในหมู่คนที่คุ้นเคยสนิทสนม เป็นการล้อเลียนหรือเสียดสี ประชดประชันหรือตลกขบขัน แล้วแต่สถานการณ์นั้นๆว่าจะใช้ในโอกาสไหนนะคะ มาดูข้อควรระวังในการใช้ภาษาเพื่อสื่อสารนะคะ คือ 1. ใช้คำให้ถูกต้องตามความหมายนะคะ ไม่ควรใช้คำผิดความหมาย ก่อนเลือกใช้คำพูดควรศึกษาหรือว่าควรคิดไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ พิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ ให้ความหมายไว้อย่างไร ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ควรพูดนะคะ ต้องเข้าใจความหมายของคำที่เราพูดด้วย แล้วก็ระมัดระวังในการพูดในการสื่อสารนะคะ ว่าผู้รับสารจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมติเราพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 2. การใช้ศัพท์สำนวนให้เหมาะสมกับกาลเทศะหรือโอกาสนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานราชการ ควรใช้สำนวนระดับภาษาที่เป็นทางการ ได้แก่ ภาษาทางการ การติดต่อสื่อสารธุรกิจ เป็นกิจลักษณะในบุคคลในวงการหรือนอกวงการก็ควรใช้สำนวนภาษาระดับกึ่งทางการ ซึ่งเช่นได้แก่ ภาษาสุภาพหรือภาษากึ่งแบบแผนนะคะ ส่วนการติดต่อเรื่องราวทั่วไปนะคะ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการงานหน้าที่หรือเรื่องส่วนตัวก็ควรถามแบบไม่เป็นทางการนะคะ เช่นภาษาปากภาษาพูดนั่นเอง ก็ควรใช้ให้ถูกต้องด้วยว่าจะใช้ในระดับทางการติดต่อเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับศูนย์ เกี่ยวกับต่างๆที่ไอ้นี่เคร่งนิดหนึ่งก็ควรใช้แบบทางการนะคะ ส่วนการติดต่อสื่อสารธุรกิจวงการหรือนอกวงการนะคะ ทางธุรกิจก็กึ่งทางการ ส่วนภาษาพูดภาษาคุยก็ไม่เป็นทางการค่ะ 3. การใช้ศัพท์สำนวนให้เหมาะสมกับระดับฐานะบุคคลนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารด้านธุรกิจหรือบุคคลต่างๆทั้งในและนอกองค์การนะคะ ผู้ส่งสารควรใช้ศัพท์สำนวนให้ถูกต้องเหมาะสมกับระดับของผู้รับสารนะคะ ต้องพิจารณาจากชาติวุฒิ คุณวุฒิ ฐานะ ตำแหน่ง หน้าที่ การงาน เพศสภาพ อาชีพ เพื่อเป็นการยกย่องการให้เกียรติ ทั้งได้ช่วยอนุรักษ์ มรดกวัฒนธรรมของภาษาที่ดีงามให้สืบไปค่ะ 4. การใช้คำสำนวนภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็น ในปัจจุบันนะคะ จะมีการใช้ภาษาต่างประเทศกลายเป็น ค่านิยมของคนไทยไม่น้อยเลย ทั้งๆที่คำเหล่านี้นะคะไม่สามารถ สามารถ แทน ภาษาไทยได้ ดังนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงในการใช้ภาษาต่างประเทศ เช่น นักพูดหลายคนมีกิฟต์ในการพูด ควรใช้ภาษาพูดว่า ควรใช้คำพูดไทย ว่านักพูดหลายคนมีพรสวรรค์ในการพูด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะคะ ว่าแบบเป็นยังไงเขาโอเคหรือเปล่า 5. การใช้คำแสลงนะคะ การใช้คำแสลงนะคะ เป็นการใช้คำแสลง ที่ทำให้สื่อความหมายไม่ชัดเจน คำแสลงมีความหมายแฝงไม่ตรงตาม อักษร ต้องอาศัยบริบทในการตีความ เช่น แฟนลูกหนังหมายถึง ผู้ชอบชมกีฬาฟุตบอล นักสอยคิว หมายถึงนักกีฬาสนุก ม้าเหล็กหมายถึงรถไฟ เรือเหาะหมายถึงเครื่องบินค่ะ 6. การใช้คำต่างระดับ เป็นการใช้คำต่างระดับทำให้ ภาษาไม่ชัดเจน ไม่สละสวย บางกรณีทำให้ความหมายมันขัดแย้งกันในประโยค เช่น ผู้ชายใจง่ายกว่าสตรี ควรใช้คำว่า ผู้หญิง ก็คือผู้ชายใจง่ายกว่าผู้หญิง พ่อแม่รอบุตร ควรใช้คำว่าลูก จากคำว่าบุตรนะคะ เป็นคำว่าลูก สุภาพสตรีดูเข้มแข็งไม่แพ้ผู้ชาย ควรใช้คำว่าสุภาพบุรุษมากกว่าผู้ชายค่ะ 7. การใช้คำพูด การใช้คำอะไร หรือ ต่ำชา ใช้ภาษา ในการสื่อสารควรหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดไป โดยไม่จำเป็นใช้ ต่างประเทศ 8การเป็นวรรคตอนที่ถูกต้อง ก็มันเป็นการพูดแบบ ถูก ด้วยเช่นวันนี้คุณแม่แกง จืดใส่ หอมน่ารับประทานจังกับ วันนี้คุณแม่แกงจืดใส่เห็ดหอม น่ารับประทานจัง นะกับคุณแม่ แกงจืดใส่เห็ด หอมน่ารับประทานจัง แม่แกงแล้วแบบ น่ากินจัง กับคุณแม่ แกงจืดใส่เห็ด น่ากิน ใส่ คุณแม่ และ ก็คือ 9การวางคำในที่ จะช่วยให้การแต่งความ เช่น นักเรียนที่ประพฤติดีย่อมเป็นที่รักของครูทุกคนแก้ เป็นนักเรียนย่อมเป็นที่รักของครูเป็นประพฤติดี 10การใช้ประโยค ที่ใช้ภาษาในการสื่อสาร อย่างหลีกเลี่ยง ประโยคยาวๆอย่างเช่น คนนี้คนนี้ และคนสามารถสื่อสาร ได้ด้วยความพยายาม ควรแก้เป็นคำว่า คนต้องการภาษา ความเป็นความสามารถ ในการ ได้ด้วยความคิด มันเหมือนแบบพิมพ์ยาวไปแบบยาวแบบไปเรื่อยอะค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบความหมายมันก็งงๆ ก็คือควรใช้ที่มันกระทัดรัด 11 นะคะ คือ การใช้ประโยคที่สละสวยนะคะ การสื่อสารถ้าผู้ส่งสารรู้จัก การเลือกเฟ้นถ้อยคำที่จะทำให้ผู้รับสารเข้าใจและเกิด จินตภาพตาม ข้อความนั้นๆได้ การผูกประโยคที่สละสวย ต้องใช้วิธีขัด ความหรือขนานความ มาช่วยนะคะ การขัดความคืออะไร การขัดความคือการยกข้อความทั้งสองข้อความมาเปรียบเทียบกัน คือมีน้ำหนักของ ข้อความทั้งสองข้างเท่าๆกัน การขนานความคืออะไร คือการผูกประโยคให้ข้อความมี